สะดวกสบายมากๆครับสำหรับรถเข็นพับได้ตะกร้านี้ด้วยราคาที่ไม่แพงประมาณ สองถึงสามร้อย กว่าบาทเองครับผมและพับได้แบบนี้ท่านผู้ชมรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนี่แข็งแรงพับได้แบบนี้นะครับและยังสามารถยืดออกมาได้อีกท่านผู้ชม นี่ยืดออกมาได้แบบนี้ด้วยครับตัวนี้ตัวใหญ่สุดเลยล้อแข็งแรงมากนะครับผมสีดำเป็นเหล็กที่แข็งแรงมากนะครับสีเงินเงินนี้เป็นอลูมิเนียมก็ที่แข็งแรงเช่นเดียวกันครับผมลากได้แบบนี้เลยท่านผู้ชมลากได้ครับผมท่านผู้ชมใช้งานได้ดีได้ดีด้วยนะครับถ้าเป็นแบบสามล้อท่านผู้ชมนี่เป็นแบบสามล้ออย่างนี้นะก็คือจะสามารถที่จะลากขึ้นบันไดได้สะดวกสบายมากๆลากขึ้นบันไดได้ท่านผู้ชมเยี่ยมยอดมากพับได้เหมือนกันท่านผู้ชมนี่นะฮะพับได้เหมือนกัน ในตะกร้าจะมีเชือกรัดมาให้ด้วยนะครับผมในตะกร้ามีเชือกรัดมาให้ด้วยด้วยราคาที่ไม่แพงกดสั่งกดซื้อกันได้เลยตอนนี้กำลังจัด flash sale ครับรถเข็นตะกร้านี้โอเคดีมากๆเลยครับผมกดซื้อกันได้เลยท่านผู้ชมอย่าลืมเก็บคูปองค่าจัดส่งจากร้านค้ากันด้วยนะครับจะมีคูปองส่วนลดส่วนลดให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกันด้วยนะครับสินค้าใช้ดีนำมาบอกต่อกันขายดีมากด้วยครับผมขอบคุณที่อุดหนุนกันด้วยครับขอบคุณมากครับผมเยี่ยมมากครับสั่งซื้อกันได้เลยครับผม